คำเตือนเนื้อหาในคลิปมีความรุนแรง การใช้ภาษาและพฤติกรรมไม่เหมาะสม เด็กๆ อย่าไปทำตามนะครับ เพราะมันจะเกิดอันตรายได้ ถ้ารับทราบแล้วล่ะก็ไปแกล้งเอเลียสกันเลย ขอโทษน้องชาย
มันแปลกๆนะ
ทำ กาแฟนี่มันสนุกจริงๆ ใส่ยาเอง
เงินล้านสำหรับครัวเถื่อน
เก็ตกัน เป็นกุ้งเคฟิช กับครีมสกอร์เนี่ยเคฟิชออกมาหยิบใส่ถ้วยแล้วก็ต่อยแม่งเลยเคฟิชเสร็จแล้ว เอวเขียวหั่นเลมอนซะอีก อยากเห็นอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเครื่องปิ้งขนมปังแล้วก็ใส่ขนมปังแค่แผ่นเดียวก่อน เบรกแล้วนี่ก็คือผู้ถือครองขนมปังของผู้ชายยันในการนี้ข้าขอ
เดี๋ยวนะ แปลกๆแล้วนะ
โต๊ะทั้ง บูล็อบสเตอร์ลิกาซี่
บูล็อบสเตอร์ลิกาซี่ได้ลงสนามแล้วนะครับ
โอ้โหลุงกินโต๊ะแม่ พักโลกมาเติมพลังด้วยนี่ โอ้ ฟูๆเลยนะฮะ มันดีต่อแกเว้ย สนุกจังเลยเว้ย มิสเตอร์ฟ็อกซ์ โอ้โหมีอะไรวะเอาขยะไปทิ้งซะเดี๋ยวนี้เลย โอ้โหเรื่องอะไรจะทำวะฉันขอท้าให้ประลองกับฉันเดี๋ยวนี้ มิสเตอร์ฟ็อกซ์ฉันขอรับคำท้า แกสู้ฉันไม่ได้หรอก ถ้าคิดว่าแน่ก็เข้ามาโอ้โหช่างท้าทายอย่าลีลาหน่อยล่ะ ได้ไง วันเดียวพอนะ มิสเตอร์ฟ็อกซ์ โมโหเว้ย เอาเปิดนม แล้วก็เอาเคฟิตมา ดูดมัน อย่างนี้ใช่ไหมโอ้ ครูบาช่วยด้วย ครูบามาช่วยเหรอครูบามาช่วยเหรอ อร่อยสัส
เงินล้านสำหรับครัวเถื่อน